มาที่ขอนแก่นก็ต้องไม่พลาดที่จะมากราบหลวงพ่อพระพุทธพระลับที่วัดธาตุพระอารามหลวง หลวงพ่อพระลับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองขอนแก่น องค์พระนั้นหล่อด้วยทองสำริดปรางมารวิชัย ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดธาตุพระอารามหลวง ถ้าดูตามพุทธลักษณะของหลวงพ่อพระลับแล้ว เป็นพระพุทธรูปศิลปะลาว สกุลช่างเวียงจันทร์ โดยสันนิษฐานว่าสร้างใน ที่นครหลวงพระบางในสมัยปีพุทธศักราช สองพันหกสิบแปด ต่อมาเมืองเวียงจันทร์โดนยึด เจ้าศรีวิชัยจึงหลบหนีพร้อมนำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไม่ทราบจำนวน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีหลวงพ่อพระลับรวมอยู่ด้วย หลังจากนั้นหลวงพ่อพระลับก็ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานตามที่ต่างๆหลายแห่ง จนกระทั่งปี สองพันสามร้อยสามสิบสอง ท้าวศักดิ์บุตรชายเจ้าเมืองสุวรรณภูมิได้อพยพประชาชนพลเมืองมา พร้อมกับนำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลายองค์เนี่ย มาไว้เคารพสักการะเป็นมิ่งขวัญของเมือง โดยได้สร้างวัดหนึ่งในนั้นคือวัดเหนือ มีการสร้างพระธาตุให้มีอุโมงค์ภายในนำเอาพระพุทธรูปไปเก็บซ่อนไว้อย่างลับที่สุด รู้เพียงแค่เจ้าอาวาสเท่านั้น คนทั้งหลายจึงเรียกว่าพระลับหรือหลวงพ่อพระพุทธพระลับสืบมาจนถึงทุกวันนี้นี่เอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ช่วงออกพรรษา เจ้าอาวาสในสมัยนั้นจึงได้เปิดเผยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ ให้เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองขอนแก่นเป็นต้นมา โดยขนานนามว่าพระพุทธศรีสัตนาคณหุตหรือหลวงพ่อพระพุทธพระลับนั่นเอง